คลิปนี้นะครับก็ได้รวบรวมเกมแนว idle RPG ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นเกมแต่ว่าอยากเล่นเกมเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for
ก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะฮะต้องบอกเลยว่าเกมแรกเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมเนี่ยบริหารจัดการร้านค้าแล้วก็มาใหม่แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Mega Store นะครับสำหรับเกม Mega Store นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเป็นผู้บริหารจัดการร้านค้านะครับแล้วเราเนี่ยสามารถไปโจมตีร้านของเพื่อนได้ด้วยนะครับเป็นเกมที่ออกกวนๆหน่อยๆซึ่งตัวเกมนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยต้องบริหารจัดการร้านค้าของเราให้มีกิจการที่ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นซึ่งในการเล่นเกมนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่จุดกิจการเล็กๆจนไปถึงจุดกิจการใหญ่ๆแล้วก็ตัวเกมนะครับยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถไปโจมตีตัวของร้านของเพื่อนได้ด้วยมีระบบการแต่งตัวละครตัวเกมค่อนข้างจะมีภาพค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการนะครับเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะเป็นเกมบริหารจัดการร้านกาแฟนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Idle Coffee Shop Tycoon นะครับก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมบริหารจัดการร้านกาแฟที่จะให้เราเนี่ยทำตั้งแต่การปลูกการผลิตการสต็อกสินค้าจนไปถึงการให้บริการกาแฟหรือว่า coffee ของเราก็คือค่อนข้างจะมีอะไรหลากหลายให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ได้บริหารร้านเฉยๆก็ต้องบริหารทั้งตัวของคนงานนะครับตัวของการส่งของอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะทำออกมาได้เหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำนะใครที่เป็นมือถือสเปคต่ำอยากมองหาเกมแนวบริหารจัดการร้านอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะก็จะมีชื่อว่า Net Cafe Tycoon นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเกมบริหารจัดการแต่ว่าเกมบริหารจัดการในเกมนี้จะเป็นเกมบริหารจัดการร้านอินเทอร์เน็ตในยุค 90 นะครับซึ่งก็เป็นร้านเกมในสมัยก่อนๆนั่นแหละนะครับที่ตัวเกมนะครับจะออกแบบมาในสไตล์ยุค 90 ค่อนข้างจะมากแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่าเล่นแล้วก็สนุกมากมายนะครับสำหรับใครที่อยากได้กลิ่นอาย ร้านเน็ตในยุค 90 อยู่นะครับก็คือเกมนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้อัปเกรดกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็มีทั้งการอัปเกรดตัวของอุปกรณ์ร้านนี้ของเรานะครับมีพนักงานนะครับหรือว่าจะเป็นอัปเกรดร้านของเราให้มีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็แล้วแต่ว่าเราจะอัปเกรดยังไงเนาะก็ตัวเกมค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นมันๆเล่นเพลินแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีเวลาแล้วก็อุณหภูมิร้านของเราด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีพลังงานนะครับต่อคนด้วยนะมีเงินมีอะไรต่างๆค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันแล้วก็มีดาวของร้านด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมสำหรับเกมที่มีชื่อว่า PAKA Coffee นะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว idle นะครับที่ผสมแนวบริหารจัดการเข้าไปด้วยนะครับที่เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการร้านกาแฟได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะตกแต่งอย่างไรจะบริหารอย่างไรหรือว่าจะไปแข่งอย่างไรเกมนี้มีแข่งด้วยนะครับก็คือแข่งทำกาแฟผสมกันนะครับเนาะตัวเกมนะครับมันจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นเหล่าสัตว์ต่างๆที่จะมาทำกาแฟกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลิน คลายเครียดได้เหมือนกันนะครับก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมานะครับเกมต่อมาในการที่ชื่นชอบเล่นเกมเนี่ย idle RPG อยู่แล้วนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Lone Warrior นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยเป็นอัศวินนะครับที่จะไปสู้กับพวกกอบลินหรือว่าพวกชนเผ่าต่างๆภายใน state หรือว่าภายในพื้นที่ต่างๆซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยเป็นเกมใน idle RPG ก็คือเราเนี่ยสามารถปล่อยให้มันเล่นได้เลยนะครับเราก็มีหน้าที่แค่อัปเกรดตัวละครอัปเกรด skill หรือว่าจะเป็นการซื้อ item มาใส่ให้ตัวละครของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เล่นด้วยระบบแนวตั้งนะครับเนาะก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นมือถือมือเดียวนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินภาพกราฟิกจะเป็นแนว Pixel Art นะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Matrix Summon นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะผสมผสานทักษะฮีโร่นะครับแล้วก็สร้างฮีโร่ไปสู้กับศัตรูนะครับเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่จัดทีมตัวละครแล้วก็ลงไปสู้กับศัตรูนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมจะเล่นแบบ auto นะครับก็มีการสุ่มตัวละคร มีการอัปเกรดตัวละครนะครับมีการสู้กับตัวของ monster นะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจัดทีมตัวไหนไปเล่นกันนะครับแล้วก็มี quest ต่างๆให้เราลงไป dungeon ค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะจัดทีมได้มากถึง 5 คนเลยนะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการบวกผสมตัวของ roguelite เข้าไปด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ roguelite อยู่แล้วนะครับ เกมนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนจะน่ารักอยู่เหมือนกันนะครับ ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับ แล้วก็การเล่นเกมนี้จะเป็นการเล่นแบบแนวตั้งนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวบริหารธุรกิจขนม แล้วก็เป็นน้องเหมียวอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า My Cat Tower นะครับตัวเกมนะครับจะเป็นรูปแบบ Idle Tycoon นะครับที่เราเนี่ยจะให้น้องเหมียวของเราเนี่ยจัดการทำขนมนะเพื่อนำไปขายนะครับตัวเกมก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีร้านขนมต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาให้เราจัดทรัพยากรกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยนะครับแค่เราเนี่ยบริหารจัดการร้านขนมของเรามีการอัปเกรดแมว มีการอัปเกรดตัวของร้านของเราให้มีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็จะมีตัวของกิจการที่ใหญ่เพิ่มตามนะครับ กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับ ใครที่ได้เคยเล่นเกมอย่าง My Hotpot Story หรือว่าร้านหม้อไฟแห่งความสุขเนี่ย แล้วก็มาหาเกมคล้ายๆตัวของร้านหม้อไฟแห่งความสุขเนี่ย ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า My Sushi Story นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์บริหารจัดการร้านซูชิของเรานะครับ แล้วก็คิดค้นอาหารที่แปลกๆใหม่ๆให้มีอาหารที่จะบริการลูกค้าใหม่ๆนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับทำออกมาแนวคล้ายๆตัวของหม้อไฟเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะแตกต่างก็คือตัวของตัวนี้จะเป็นร้านซูชินั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีตัวของการอัปเกรดตัวของร้าน มีการ craft อาหารนะครับ แล้วก็มีการทำร้านให้มีแขกเยอะแยะมากมายในการเข้าร้านนะครับ แล้วก็ตัวเกมมีระบบสมัครพนักงานด้วยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็การเล่นในรูปแบบตัวเกมก็จะเป็นรูปแบบการเล่นด้วยระบบแนวตั้ง ด้วยภาพกราฟิกจะเป็นแนว 2D นะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวซามูไรแล้วก็เป็นแนว RPG Idle RPG ด้วยเนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Demon Sword นะครับสำหรับเกม Demon Sword นะครับจะเป็นเกมแนว idle RPG นะครับที่จะเป็นภาพกราฟิกออกแนว art เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เกมนี้รับรองระบบภาษาไทยด้วยนะครับเนาะตัวเกมนะครับจะมีพวกบอสให้เราจัดการด้วยตัวเกมจะเล่นด้วยระบบ idle นะครับก็คือปล่อยให้มันตีแล้วก็ปล่อยให้มันจัดการเองมันเลยนะครับมีการอัปเกรดตัวละครมีการเลือกคลาสตัวละครว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็นตัวแบบไหน นะฮะก็ตัวเกมจะมีรูปการอัปเกรดของระบบการอัปเกรดทรัพยากรต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับรูปแบบการเล่นในตัวเกมจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม
มีชื่อว่า Hamster Cooking Factory นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้จำลองสถานการณ์เป็นผู้บริหารจัดการโรงงานของแฮมสเตอร์ที่จะทำคุกกี้ส่งออกไปขายนั่นเองนะครับภายในตัวเกมจะให้เราเนี่ยนำแฮมสเตอร์เนี่ยมาสร้างคุกกี้ของเรามาทำคุกกี้เอาไปขาย แต่ว่าเราเนี่ยสามารถอัปเกรดแฮมสเตอร์ได้ต่างๆ นานาเลยคือแบบตัวละครภายในตัวเกมค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับสำหรับตัวของแฮมสเตอร์เนาะก็จะมีคลาสแตกต่างกันไปด้วยคลาสม่วงคลาสเหลืองก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเปิดได้นะครับสำหรับเกมนี้ แล้วเกมนี้นะครับจะมีภาพที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักน่ารักเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมแบบภาพน่ารักเล่นเพลินๆอยู่ ก็คือสามารถไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ
เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมแนว idle RPG นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า จะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม